นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์
นี้เราจะมา ทอดเฟรนช์ฟรายด้วยเตากระทะเนื้อย่างกันนะครับ นี่นะครับ ขั้นแรกครับทำไงนะครับ ใส่น้ำมันครับขั้นแรกใส่น้ำมันก่อนนะครับ ของโอลิน
ไม่ได้จ่ายนะครับ
ไม่ได้ใส่ ครับใส่ลงไปนะครับ
ใส่ให้ท่วมสักนิดนึงนะครับ เปิดเตาหรือยังครับ
เปิดเตาเลยครับเปิดเตาเลยครับหมุนเปิดเลยครับ
อันไหนครับ อันนี้หรือเปล่า
ใช่ครับเปิดตรงนั้นเลยครับ
หรืออันนี้ สุดแล้ว สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็รอ มันร้อนนะครับ
รอ ให้มันร้อนนะครับเราจะมาเจอกันตอนที่มันร้อนนะครับ
ตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน เอ้ย โอ้ยก็ส่งมาหากันนะบ้างนะ ริมหาดกันสองคนคืนนี้โอเคมะใครคนไหนที่คิดจะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ